สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาพยิปซีนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวง รายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงแบบ โดยใช้โดยใช้ไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายดวง โดยใช้ราศีนะคะ แต่ท่านใดที่จะดูลัคนาเกิดก็ดูได้นะคะ จะดูรา ดูราศีก็ได้นะคะหรือดูทั้งสองอย่างเทียบกันก็ได้นะคะ ก็ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกุมนะคะ ซึ่งจะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ถ้าดูแล้วสิ่งไหนโอเคก็รับไปนะคะ ถ้าสิ่งไหนดูแล้วไม่ค่อยดีก็ผ่านได้นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าราศีกุมเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร ขออภัยรู้สึกว่าพูดติดติดขัดขัดเลยนะวันนี้ มาดูเลยค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ เด็กถือดาบนะคะ ว้าว ได้ไพ่ห้าดาบ อ่า เด็กถือถ้วย เด็กถือดาบเด็กถือถ้วยไพ่ห้าดาบอ่ะ ได้ไพ่จัสติสค่ะ Justice อ๋อ Emperor ค่ะ ไพ่ใหญ่มาสองใบแล้วนะคะไพ่ใหญ่อิทธิพลของการตีเดวิลออกอีกแล้วนะคะ อ่ะ ไพ่สาม อ๋อไม่ใช่ไพ่ The Lover Devil ก็มา The Lover ก็มาอ้าว ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่หกถ้วย หกถ้วยมาแล้วนะคะ และสุดท้ายนะคะ อ่ะ Magician ค่ะโอเค คือเริ่มต้นอาจจะไม่โอเคเนาะแต่พอไพ่สุดท้ายไพ่ใหญ่ค่อนข้างจะเยอะไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่นะที่มีนะเรามีไพ่อ่า Justice มีไพ่ Emperor ไพ่ Devil The Lover Judgment แล้วก็ The Magician ไพ่ใหญ่ อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะแล้วมีไพ่ใหญ่ๆค่อนข้างจะเยอะด้วย แสดงว่าอิทธิพลเดือนนี้แรง <laughs> นะเดือนพฤศจิกายนเนี้ยของชาวราศีกุมเนี่ยแรงมากนะคะ โดยเฉพาะไพ่ Magician ไพ่ Magician เนี่ยเป็นไพ่เรื่องของการเรียนรู้นะคะ บางคนชอบที่จะเรียนรู้ บางคนชอบทำอะไรใหม่ หรือมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ Page of Swords นะคะ เรื่องของ เด็กถือดาบ เดือนนี้อ่ะเดือนนี้ของชาวราศีกุมเดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะ ชาวราศีกุมรู้สึกแบบ สับสนไหม สับสนลังเล จะเดินหน้าก็ไม่กล้าไป จะถอยหลังก็ไม่กล้าถอยนะคะ มันเป็นเรื่องของการลังเล เรื่องของการแบบ ไม่แน่ใจ เรื่องของการสับสนนะคะ ในเรื่องของอะไร คุณกลัวมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ อาจจะเป็นเรื่องมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน บางคนอาจจะมีปัญหาเนาะ ปัญหามันเยอะแยะนะ ในที่ทำงานอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรดีนะคะ ก็คิดแล้วคิดอีกนะ บางทีมันคิดในมุมของคุณนะบางทีคุณคิดแล้วคิดอีก จะทำอย่างไรดีนะคะ แต่สุดท้ายคุณจะได้รับความยุติธรรม เนาะ เห็นไหมคะ มีไพ่ถ้วยด้วยบางที บางทีก็คิดไม่ออกเลย บางคนอาจจะทำงานเยอะทำงานเยอะ แล้วงานที่ต้องทำก็เกี่ยวพันกับหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำอย่างนี้ดีไหม จะทำแบบนี้ดีไหมนะคะ แล้วก็เหมือนคิดอะ เหมือนคิดในมุมของตัวเอง บางทีก็คิดเนาะ แล้วก็ แต่เขาบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นไพ่ Justice ขึ้นมา ความยุติธรรมจะเข้ามาหาคุณนะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor Emperor จริงๆแล้วเรื่องของทุกสิ่งอย่างที่คุณ มีได้เป็นได้อะไรนะตอนนี้คุณสู้ด้วยตัวเองนะไพ่ Emperor นะคะ คุณสู้ด้วยตัวเอง คุณยืนด้วยลำแข้งของตัวเองทำให้คุณมาถึงจุดจุดนี้ จุดจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดของคุณ แต่ถามว่า มันก็ยังมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามานะคะ มีไพ่ Devil เข้ามานะคะ ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย <coughs> อาจจะมีขออภัย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามา เข้ามาทำให้อารมณ์ของคุณแบบขุ่นมัวหรือ เข้ามาเป็นภาพมายาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ คิดคิดคิดและก็ กังวลเยอะนะคะ อาอาจจะเป็นอย่างบางอย่างบางคนบางท่านเนาะ ทำธุรกิจ สีเทาๆอะไรเงี้ยจะรุ่งนะคะ จะรุ่งนะคะ เดือนนี้ อ่าบางคนทำธุรกิจสีเทาๆจะรุ่ง ให้ระวังนะคะ ระวังเรื่องอะไร ระวังเรื่อง The Lover เข้ามา บางทีเขาให้ระวังในเรื่องของ ผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาในรูปแบบของของ คนที่หวังดีบางคนเข้ามาหาโดยที่ เขาหวังดีเหมือนเขาหวังดีกับเราแหละเขาเข้ามาหา นะคะมาให้ความรักมาให้ความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้หวังดีคุณ นะคะเนาะเขาบอกให้คุณตื่นได้แล้วนะคะ มีไพ่ จัสมินขึ้นมาบอกว่าบางอย่างมันกำลัง ฟื้นตัว บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันกำลังฟื้นตัวนะคะกำลัง เหมือนเหมือนฟื้นตัวแต่ก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะจะมีเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมคนเก่าๆคนเดิมๆนะคะเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คอยสนับสนุนอยู่นะคะและสุดท้ายได้ไพ่ Magician ขึ้นมา Magician ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ไพ่แห่งปาฏิหาริย์ไพ่แห่งสิ่งที่แบบไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะคะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะ แต่มองดูแล้วพอมีไพ่อะ Devil กับ Magician ขึ้นมาเนี่ย มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเนาะสิ่งบางคนบางบางคนบางท่านทำธุรกิจสีเทาๆเนาะบางคนอาจจะถูกหวยก็ได้ <laughs> บางคนชอบเสี่ยง อาจจะถูกหวยก็ได้เนาะเออมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณอะ เดี๋ยวดูซิว่า มีอะไรบ้างนะคะมาดูในเรื่องของการงานหน่อยเลยเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้การงานอืมได้ไพ่เด็กถือเหรียญ การงานของคุณจริงๆคุณเหนื่อยเรื่องเบื่อเรื่องงานนะ คุณเบื่องานอะนี่ไพ่เก้างานของคุณเยอะนะคุณเหนื่อยคุณเบื่อนะคะแต่อย่าลืมว่างานอะมันทำให้คุณมีเงินนะคะ ทำให้คุณปวดหัว นะคะ อ้าวเรื่องงานคุณงานคุณหนักนะคะเดือนนี้นะ คุณหนักคุณเหนื่อยในเรื่องของการงานบางทีบางอย่างมันแบบ ทำไมงานเยอะจังอันนี้ก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำอันนี้ต้องทำทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องสู้นะ <laughs> เนาะ อืมอ่ะในเรื่องของการงานการงานเยอะนะคะเยอะก็ดีนะคะเนาะดีกว่าตกงานอ่ะมาดูในเรื่องของ <coughs> การเงินหน่อย การเงิน ว้าวคุณได้รับโอกาสดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่ามันก็จะทำให้คุณทุกข์ใจโอ้โหเดือสัน หมายความว่าไงนี่อ่า คุณมีโอกาสที่ดีๆนะในเรื่องของการเงินโอกาสดีจะเข้ามาหาคุณนะคะในเรื่องของการเงินแต่บางที โอกาสดีๆเนี่ยมันทำให้คุณแบบคิดเยอะคิดมากมันใช่นี่มันใช่นี้อะไรเงี้ยเออมันทำให้คุณรู้สึกแบบ บางทีทำให้ทุกข์ใจเสียใจนี่ไพ่เดอะซันเข้ามานะ การเงินของคุณจริงๆการเงินของคุณมันเป็นเรื่องของ การเริ่มต้นนะ เริ่มต้นใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะในเรื่องของการเงินนะอืม อ่ะมาดูในเรื่องของโชคลาภดีกว่า โชคลาภ จะมีโชคลาภไหม อือหือ อ่ะ โชคลาภเหรอคะโชคลาภของคุณจะมาจากเรื่องงาน นะคะโชคลาภไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ มีไพ่สิบดาบเข้ามาด้วยแต่โชคลาภคุณจะมาในเรื่องของถ้าใครยื่นกู้ใครยื่นเครดิตนะคะจะอนุมัติจะผ่านนะคะเนาะโชคลาภของคุณไม่เด่นไม่เด่นไม่เด่นนะคะเนาะ ไม่เด่นนะโอเค อ่ะ มาดูในเรื่องของ สุขภาพดีกว่า สุขภาพชาว ราศีกุม สุขภาพในเดือนนี้ชาวราศีโอเคมีไพ่ The Star เข้ามา อ่าชาวราศีกุมสุขภาพของคุณดีนะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะยังยังดีอยู่ยังแข็งแรงยังแฮปปี้ยังทำงานได้ปกตินะคะ อ่า มาดูในเรื่องของความรักกัน ความรักของชาวราศีกุมนะขออนุญาตเก็บไพ่ มาดูว่าความรักชาวราศีกุมเป็นอย่างไร นะเอาคนโสดก่อนเลยนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ คนโสดได้ไพ่เก้าดาบ ได้ไพ่ Empress และได้ไพ่ Nine of Pentacles นะคะ คนโสด คนโสดจะมีคนเข้ามาหาคุณหรือเปล่านะคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณน่ะ เออ มีคนเข้ามาหาทำให้คุณแบบคิดเยอะคิดมากปวดหัว แล้วแล้วถ้าใครที่ยัง อืมมีคนเข้ามาจริงด้วย ชาวราศีกุมกุมคนโสดนะคะ อืม มีคนเข้ามาหาคุณน่ะ เข้ามาทางหาคุณแล้วก็บอกว่าให้คุณน่ะ เข้ามาอาจจะมาเข้ามาโดยที่แบบ คุณยังไม่ทันได้ตั้งตัวน่ะ เนาะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคุณนะคะแล้วเขาบอกว่า เอ่อให้คุณอะ รู้ว่า เขาน่ะเข้ามาหาคุณนะเป็นส่วนหนึ่งของคุณนะแต่บางคนบางอย่างเนาะบางคนอาจจะแบบเข้ามาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวแล้วเผลออะไรเงี้ยอาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ นะคะ นะคะคนโสดมีคนเข้ามาแล้วถึงขั้นนู้นนะคะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากปวดหัวบางทีบางคนอะ เข้ามาโดยไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วยังไม่ได้เรียนรู้อะไรกันเลยนะคะมีโอกาสพลาดได้นะคะถ้ายังไม่พร้อมก็ป้องกันนะคนโสดโอเคมีคนเข้ามาแหละก็เรียนรู้กันไปนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะคะแล้วก็ดูกันไปคอยช่วยช่วยเหลือดูแลกันนะคะ อ้าว ในคนโสด <coughs> มาดูในคนที่มีคนคุยดีกว่า คนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้าง อือหือ คุณมุ่งมั่นในการทำงานมาก นะคะก็ โอเคอ่ะ คุณก็ยังรู้สึกดีๆต่อกันแหละมีความมุ่งมั่นมีความ ต่อสู้ฟันฝ่าอยาก มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะคนที่มีคนคุยนะ อ๋อได้ไฟไปเดิม อ่าคนที่มีคนคุยก็บอกเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ คอยดูแลช่วยเหลือ support กันนะคะเป็นดูอยู่เป็นเพื่อนกันโอเคอ่ะคนนี้เด็กถึงขั้นได้แต่งงานแหละนะคะคนที่มีคนคุยนะคะก็ คอยดูแลคอยช่วยเหลือกันคอยดูแล take care มอบความรู้สึกดีๆให้กันและถึงขั้นมีโอกาสได้ถึงขั้นแต่งงานนะคะ อ่ะ มาดูคนที่มีคู่หน่อย คนที่มีคู่ชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่ชาวราศีกุมได้ไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ ได้ไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ แล้วก็ ว้าว <coughs> ขออภัย รู้สึกคอแห้ง คนที่มีคู่ชาวราศีกุมนะคะคุณจะ รู้สึกคุณจะมีความมุ่งมั่นในการ หาเงิน คุณอาจจะคิดหาเงินอาจจะแบบ แต่คุณมีค่าใช้จ่ายเยอะ มีค่าใช้จ่าย <coughs> เยอะ ขออภัยมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็มีเรื่องของไพ่เดวิลเข้ามาแล้วก็มีสิ่งยั่วยุเยอะนะคะสำหรับในเรื่องของความรักแต่คุณมีโอกาสดีๆ มีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่แบบไหนเริ่มต้นใหม่ของการมีคู่บางทีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามายั่วยุไขว้เขว ทำให้ตัวคุณตัวคู่ของคุณไขว้เขวได้นะคะ ไพ่ Devil Devil ไม่ไม่เฉพาะมือที่สามอย่างเดียวนะ บางคนบางท่านอาจบอกว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ หรือคนที่สามเข้ามาอะไรเงี้ย บางคนอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้นะคะอ่ะ ไพ่เขาบอกว่า ให้ช่วยเหลือกันเรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องทองคอยดูแลกันไปนะคะ คนที่มีคู่นะ แล้วก็ อืม คนที่มีคู่นะคะ ก็เป็นคู่รักของคุณนั่นแหละนะ มีโอกาสถึงมั่นหมายเนาะ บางคนมีคู่แล้วได้มั่นหมายกันนะคะ แล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือกันทำให้มันมีความสุขนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คอยดูแลช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองไม่ว่าจะมี อะไรเข้ามานะคะ ขอให้หนักแน่นนะคะ หนักแน่นในชีวิตคู่นะ เออคุณจะผ่านได้ไปได้ อ่ะ โอเค บางคนอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ ไพ่ใบเนี้ย หมายถึงข่าวดี มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คนเดิมนี่แหละ แต่ชีวิตใหม่ เอามาดูว่า ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้างนะคะ มีให้คำเตือนเนาะ อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกุมบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ว้าว ได้ไพ่ขอให้โลกสงบสุข อ้าว เป็นไพ่ที่โชคดีมากนะคะ แล้วก็ อืม ไพ่สงบสุข แล้วก็ไพ่ดูคนที่ภายนอกนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า หมายถึงเป็นไพ่ที่โชคดีมากเลยนะ คือณช่วงนี้ ช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามา แต่คุณทำยังไงให้ตัวเองสงบสุขนะคะ ต้องมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งผ่าน พ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ เป็นเดือนแห่งความสงบสุขนะคะ ของของคุณนะ แล้วก็ การที่ดูคนนะคะ ไพ่คำเตือนบอกว่าให้ดูคน อย่าดูคนที่ภายนอกนะคะ คนที่เข้ามาหานะคะ บางคนอาจจะแบบมาด้วยความ ใส่ซื่อ เราก็มองดูเหมือนว่า เออ เขาน่าจะจริงใจ แต่จริงๆเขาไม่ได้จริงใจนะคะ เขาดูคนให้ดูที่ภายใน ดูคนที่ความจริงใจว่าคนที่เขาเข้ามาหาเรานะ่ะ เขาหวังผลไหม หรือเขาเข้ามาแบบไหนนะคะ ขอให้ดูคนให้เป็นนะคะ อันนี้คือไพ่อยากบอกอยากเตือนนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีมีความสุข แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ